ซ่าถามมอสเลยดีกว่ามอส
เทแรคคูเมซ่า
จะเอาตัวไหนเดี๋ยวพี่จัดให้
เอาตัวเอาตัวกลางอ่ะ
นี่เลยเหรอ
ที่มีมงกุฎอยู่บนหัวเออต้อง
เอ้ ย พร้อมแล้วปึ๊ก
ไม่ใช่เทอร์ไลท์มันพอ
พอพอคำนวณไปแล้ว
อ๋อ
พอนะครับเพื่อนๆขอสัตว์ห้าดาวนะครับขอเลโอนะพร้อมแล้วหนึ่ง
เหลือเหลือสองร้อย
สอง ห้าดาว Easycard เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยทันใจสายกาชาลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับบอกเลย easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะฮะและวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Ni No Kuni Cross World กันนะครับ หลังจากการสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงตู้ใหม่ในครั้งที่แล้วนะฮะเราได้สี่ดาวมาและผสมสี่ดาวติดวันนี้เราจะมาต่อกันนะครับเพื่อจะสุ่มแล้วก็ วันนี้เราจะมาลุ้นว่าเราจะสามารถผสมและได้สัตว์เลี้ยงห้าดาวได้หรือเปล่านะครับ และแน่นอนนะครับเจ้าของ ไอ ดี คนเดิมก็อยู่กับเราด้วยแล้วมีเพื่อนๆเคนเพื่อนก้าวด้วยสวัสดีคนดูหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยววันนี้เรา
วันนี้เราจะมา
สุ่มก่อน
เอาสิงโตใช่ป่ะ
สุ่มก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาผสมกันนะว่าดูว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่าห้าดาวมีทั้งหมดถึงห้าตัวนะนี่เหมือนอะไรคอกี้
อืม
แมวไอแมวตาโต สิงโต
เออ
เลโอเลโอแล้วก็นี่อะไรเนี่ย
เร็ว
ยะโฮ
แมวปะ
ไม่แน่ใจว่ะแล้วก็เลซ่าถามมอสเลยดีกว่ามอส
เทแรคคูเมซ่า
จะเอาตัวไหนเดี๋ยวพี่จัดให้
เอาตัวเอาตัวกลางอ่ะ
นี่เลยเหรอ
ที่มีมงกุฎอยู่บนหัวเออต้องตัวนี้
เอ้ยโคตรเท่โคตรเท่ แม่งบวกอะไรเหมือนจะบวกความแม่นยำปะ หืม
อืม
น่าจะเยอะน่าจะ
แจ๋วอยู่
น่าจะได้เยอะ
เออ
มีมีตัวที่อยากได้น้อยสุดในนี้ไหม
คือห้าดาวอ่ะไม่ต้องถามเลยอะอะไรก็ได้
แต่ถ้าถ้าเลือกได้กูก็ไม่ค่อยอยากได้แมวอ่ะกูว่าไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยกับสิงโตแม่งเฟี้ยวอยู่สองตัว
เออ จริงจริงเออ
อ่ะ
เท่ากัน
มันบวกคนละ stat มั้ง
อุ้มสิงโตอุ้มสิงโต
เนี่ยไอตัวนี้บวกพลังโจมตีเว้ย
อืมอันนี้โจมตีปะ
เป็นบวกเสริมอะ
เออ
โจมตี
บวกเสริมคอลเลกชันเนี่ยเสร็จ
มา มันน่าจะได้อยู่ตัวไหนก็ได้ขอให้ปลดอ่ะมันได้
นะ อืม
ซี พี เพิ่มหมดแหละมา
อืม
แล้วก็เตรียมอะไรนะ
อันดับแรก
แอปเทอร์ไลท์มาถึงเท่าไหร่หกพันนะครับวันนี้นะมาดึงตั๋วจริงๆเราอยากจะเหมาตรงนี้ต่อนะแต่เราเช็คกันแล้วว่ามันไม่รีให้นะรายสัปดาห์ไม่ได้
แอตเทอร์ไลท์ ไม่ได้ตรง
อ่า
อีเวนต์อีเวนต์แม่งไม่ซื้อละ
อด ใช่เราก็เลยต้องมาแลกตรงนี้ก่อน ได้สิบตั๋วเหมือนเดิมนะครับเพื่อนมอสก็จัดมาให้
เดี๋ยวมาแบบพอดีเป๊ะ
ใช่ แล้วก็มีเทอร์ไลท์
อยากเห็นสีทอง
ใช่มีเทอร์ไลท์อีก สองหมื่น กว่าเดี๋ยวเราจะมารวมกันนะฮะเพื่อหาสัตว์สี่ดาวอีกหนึ่งตัวนะฮะจะได้ไปลุ้นห้าดาวกัน
อืม
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆงั้นเราก็สุ่มกาชาตรงนี้ที่เดิมเอาแสงสีทองกันดีกว่าน้อง
สีทองต้องมาแล้ว
มีตู้หนึ่งสองสามสี่นะแล้วก็ตู้ที่ห้าที่เข้ามาใหม่พูดเหมือนเดิมเป๊ะสีทองมันจะได้มาเหมือนเดิม
เออ
อ่า เอาเลยดีกว่าครับไม่ต้องเสียเวลาเราจะได้ไปลุ้นตอนรวมร่างกันพร้อมแล้วนะครับ
เออ
ไปขอสีทองเน้นๆสีทองเน้นๆ
ลุย
อา
ซี่พีเพิ่มมาแสดงว่ามีตัวใหม่
เฮ้ยมีตัวใหม่สองดาวหนึ่งดาวน่าจะครบแล้วนะ
ตัวใหม่ เออมันก็ต้องเป็นสี่ดาวว่ะ
สีทองวะสีทองวะ สีทองสีทองสีทอง
ทองนี่
เฮ้ยหืมก็ยังดียังดียังดีได้สามดาวสองตัว
โอ้โห ได้ได้สามดาวเออ
เออโอเค
ได้สามดาวมาสองตัวถือว่าดี
open all ดีครับ
โอเพนออไปเลย
อุ้ยและคูณสองเฮ้ยเม่นเม่นสองตัวเลยว่ะสไปค์
เออตัวนี้ยังไม่มี เม่นสองตัวยังไม่มี
โอเคโอเคได้สองดาวไปกี่ตัวสองดาวสองตัวมีผลนะครับไอตัวหนึ่งดาวสองดาวมีผลนะครับเราจะไปรวมกัน
อืม มีผล
ถ้าได้พวกดาวเยอะมาเราก็จะประหยัดนะมา
ทีนี้ก็ อืม
มามาเดี๋ยวลอง
เนี่ยแหละนาทีชีวิต
เอาตรงนี้ก่อนนี่ก่อน ออกก่อนออกก่อนนี่ต้องตรงนี้ มาดู codex นะครับ ซี พี จะขึ้นเท่าไหร่
มาเขาให้
พันห้า นี่นี่นี่ เอาไงดีเราจะมาสุ่มสามดาวสักตัวก่อนไหมเช็คดวงแล้วเดี๋ยวค่อยพอติดเราค่อยย้ำสี่ดาวเหมือนเดิมเหมือนคลิปที่แล้ว
เช็คดวงก่อนเราต้องเช็คดวงก่อน
เช็คดวงก่อนเช็คดวงก่อนมีกบลุงพี่ก้ามาด้วยนะครับหนึ่งตัวไปนะครับทีละสองพัน
จบลง ไอ
เอ้ยมาแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่างนี้
เอ้ยสวยสวย
นกนก
เฮ้ยเดี๋ยว แล้ว เออเออ
เอาบอกได้บอกได้อยากทำอะไรก่อนเปล่า ให้โอกาส
เปล่าเปล่า
กูให้โอกาส
อันนี้อันที่เราเช็คเช็คเช็คดวงแบบพอติดแล้วบวกเลยหรือว่า
ใช่เราติดแล้วเราไปต่อเราติดแล้วเราไปต่อ
รอแบบ รอแหกแล้วบวกอ๋อไปต่อใช่ปะเออ
ติดแล้วไปต่อย้ำนะย้ำนะ แล้วก็ย้ำไป
ย้ำย้ำย้ำไปก่อนเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนปีพีขึ้นไปกระต่ายครับโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหตาย
ติดรัวๆเลยว่ะไอ้มอส
โอ้โห
โอ้โห
ของจริงของจริง
ของจริง เฮ้ยอย่างนี้เหลือสามดาวสองตัวนะจะลุ้นสี่ดาวสักตัวก่อนไหม
ของจริง เออ
ซี พี จะพอเทอร์ไลท์จะพอป่ะวะหมื่นห้า
ลุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ลองลองลองเช็คสี่ดาวดิว่า
ต้องต้องลองดูก่อนว่าเออ
ถอด
โอ้สี่ดาวใช้
ต้องถอดออกมาก่อน
สี่ดาวใช้หกพันเจ็ด
หกพันเจ็ดถ้างั้นเราผสมผสมสองดาวขึ้นมาก่อนไหม
เชี่ย พอปะวะเคน
แล้วเหลือไว้สักหกพันเจ็ด
อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะลองดูก่อนว่าเท่าไหร่
เออเราลองดูก่อน
ไป
เออ
เอ้ยโหแม่งมารัวเลยว่ะ
โหน้องตายน้องตาย
มามา
มารวมมารวมนี้
นี่ อันนี้ต้องติดก่อน
ฟับเขาให้
ต้องติด ไปสามดาวนะ
ได้รอบเดียว
ใช่ได้รอบเดียวต้องสามดาวก่อน ไป อือหือแตกละ
อืม
อันเนี้ยจะไม่ได้สี่ดาวอีกตัวแล้วไอ้กาไอ้มอส
เออ เพราะฉะนั้นเราเราต้องเอาสี่ดาวที่เหลือเนี่ยมารวมใช่ไหม
มันต่อ
ก็อยู่ที่ว่าจะเติมเทอร์ไลท์เพิ่มและอัดสี่ดาวอีกตัวเอ้ย
อืม
อัดพอปะวะไอ้กา มันได้สามสามสามอ่าได้ลุ้นน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นอยู่สักทีหนึ่ง อยู่ที่ว่า
แต่เราไป
มันร้อย
เราไปเลยดีกว่า
หนึ่ง
อ้าวโอ้โหไอ้มอสมันสั่งลุยว่ะไอ้เคียนไอ้ก้าเอาไงดีวะ
เราวัดใจดีกว่า เฮ้ย
อะไรวะ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวพึ่งอ๋อขอดูอีกรอบได้ปะ
ได้ได้ได้
อ๋อแต่แต่ไอเทอร์ไลท์มันไม่พอแล้วนี่หว่าใช่ปะ
ใช่มึงต้องเอาเทอร์ไลท์เพิ่มเว้ยถ้ามึงจะลุ้นสี่ดาวอีกตัว
เออ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันเสียเวลา
เฮ้ย โอ้โห
เราอัดไปเลยดีกว่า
เพื่อนบอก
นี่แต่ถ้าคือมึงใส่อีกตัวหนึ่งมันก็ขึ้นแล้วนะ อีกสองหมื่นห้า
เฮ้ย สี่ดาวมันไม่สมศักดิ์ศรี
เออ เช็คดวงก่อนปัน
เดี๋ยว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 ก่อนมันยังผสมไม่ได้มันติดเด็กมันติดเด็ก
อ๋อเอาเด็กออกโห
เออ
ออกทุกเด็กเลยเนี่ย
เออเออขอเวลาแป๊บนะเพื่อนๆต่อนะครับเราเอาสัตว์ออกเรียบร้อยแล้วแต่เวลาเราตีเมื่อกี้เราแตกเราไม่ตีที่เดิมนะครับตามคอนเซปต์เราต้องย้ายที่ด้วยนะฮะไป
น้องอย่าเอ้ยที่เดิมนี่หว่า
ที่เดิมเดิมเหมือนเดิมเอ้ยทำเป็นหันหลังเหมือนิเดิม
ที่เด ม
แล้วก็
ที่เดิมเลย
แล้วยังไม่กดด้วยนะครับยังไม่กดสี่ดาวรวมนะอันนี้เดี๋ยวให้ดู rate ก่อนนะ rate สิบเปอร์เซ็นต์ไอ้โม
โอ้โห
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เหี้ย
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
สิบเปอร์เซ็นต์ของพันเทอร์ไลท์อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์
จะไปหรือเปล่าครับผมถามแค่นี้ว่าจะไปหรือเปล่า
ขึ้นยานแล้วมันลงไม่ได้แล้วเพื่อน
มากดออกนะครับเหมือนเดิม
แต่ว่าเช็คดวง
ไม่กด
เช็คดวง
กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งหลอกมันแล้วไปย้ำห้าดาวเหมือนคลิปที่แล้วที่ติดแล้วต่อ
เออ
อ่านะฮะ
เออ
อ่านะฮะเอานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากร้อยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนหนึ่งร้อย
ร้อยเป็นสิบ ตัดศูนย์ไปหนึ่งตัวมันจะเป็นยังไง
มาแล้ว พร้อมแล้วปึ๊ก
ไม่ใช่เทอร์ไลท์มันพอ
พอพอคำนวณไปแล้ว
อ๋อ
พอนะครับเพื่อนๆขอสัตว์ห้าดาวนะครับขอเลโอนะพร้อมแล้วหนึ่ง
เหลือเหลือสองร้อย
สอง ห้าดาวมาครับ
ลุ้นว่ะ
เฮ้ย ซี พี ขึ้น
เอ้ย
อ้าวไม่
อ้าว
อ๋อมันได้ตัวใหม่โอ้โห
ได้ตัวใหม่เฉย
ซี พี ขึ้นไอ้ห่าเอ้ย
เหี้ย
แม็ก ซี พี ขึ้นหลอก
เอ้ย
มันก็เห็นขึ้นในเด็กไอสัตว์คิดว่าได้ตัวใหม่
เอ้
เออ
ยเฮ้ยแม่งหลอกเรา
เอ้ย
อะ
จี๊ดเลยจี๊ดเลย
โอ้เมื่อกี้กูกรี๊ดเลยแบบเฮ้ย ซี พี ขึ้น แปดพัน ตัวใหม่
เออเออดี
โอ้โห ตัวใหม่จริงครับแต่เป็นสี่ดาวเพื่อนๆ
อืมสี่ดาวเรายังไม่ครบนี่หว่า
โอ้ย นี่ก็ไอ้แต่ ซี พี อย่างนี้ไต่ไต่ ซี พี ได้อยู่นะเดี๋ยวลองใส่เข้าไป
เออได้อยู่
แม่งเอ้ยเสียดายว่ะ
ก็เท่ากับว่าเท่ากับว่าผลประกอบการเสมอตัว
อุ้ย
อืม
เสมอตัวก็
เสมอตัว
<laughs> จะบอกว่าเสมอตัวไม่ได้มันก็เสียสี่ดาวไปสองตัว <laughs> อันนี้
นี่ไงรออยู่เห็นปะสามดาวสามตัวรออยู่
อ่าอ่าอ่าได้ได้โอกาส
สาม
เออ
ได้โอกาสกลับมาสี่ดาวอีกตัว
ได้โอกาส
โอ้โหตกแม่งสิบ
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ยาก ยากมาก
เออ
ยากมาก เพราะว่าสาม
กดสามดาว
อืม
สามดาวมาสี่มันไอ้นี่มั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในก้า
สี่สิบป่ะอืมสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่จำได้ว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ไม่ใช่ ซี พี อะเท่าไหร่
อะไรนะ
ซี พี ของของตัวไหนของสี่ดาวเหรอ
สามดาวเด็ก
อ๋อนี่
สี่ดาวมันดีตรง
สามดาว หมื่นห้า
หมื่นห้าสี่ดาวมันสองหมื่นห้าโอ้โหห้าดาวไม่
เนี่ย
อืม
ต้อง ห้าดาวไม่ต้องสามหมื่นห้าอย่างน้อยอย่างเงี้ย
เอออย่างน้อยใช่
อือหือ ก็
ไม่เป็นไรเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนนะไหนดูสิ
เหมือนเปลี่ยน สัตว์เลี้ยงใหม่
ดูสิ
เออ
เออ ก็น่ารักอยู่ ก็น่ารักอยู่
เออน่ารักอยู่
ก็
เป็นแมวหรือเป็นจิ้งจอกวะเนี่ย
น่าจะเป็นเหมือน fennec fennec fox
อืม
เป็นลูกครึ่งจิ้งจอก ก็ อืม ผลประกอบการก็
ประมาณนี้
ไม่เลวนะ ถ้าไม่นับว่าเติมตังไป <laughs> เสียสัตว์สี่ดาวไปสองตัว ก็ได้ ซี พี เพิ่มขึ้นมาหลายหมื่นนะฮะ ได้สามดาวตัวใหม่ ได้สี่ดาวตัวใหม่ แค่มันไม่ถึงเป้าห้าดาวที่เราตั้งไว้ ไอ้เชี่ยเอ้ย
เออ
ไม่คิดว่า rate แม่งจะสิบเปอร์เซ็นต์แม่งเอาจริง แม่งโหดจริง
จริง โหดจัด
อืม
ก็เหมือนมึงตีสิบเก้าขึ้นยี่สิบอ่ะไอสัตว์ตี
เออ
เออ
ใช่ใช่เลย แต่เวลาเราตีบวกสิบเก้าขึ้นยี่สิบกูก็ตีหลายครั้งนะ
เออ
แม่งเอ้ย
สิบอ่ะจะติดอ่ะ
วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ชอบนะ ถ้าอยากเห็นคลิป
ได้ได้
Ni No Kuni อีก ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์เข้ากันมาด้วยนะฮะ ยังไงวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วย และคลิปมันๆเสี่ยงๆแบบนี้จะกลับมาอีกแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ